มือโซครับ นาทีละ 1,000 วันนี้รับ 3,000 คนเดียว ครับเพื่อนพ้องอย่าเพิ่งอิจฉาเนอะคนเรา <laughs> ความสามารถไม่เหมือนกันครับอ่ะนะครับอาจารย์ต่อครับ พร้อมหรือยังจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วอาจารย์เหมียวไปกันต่อเลย ฮึด อ๋อได้อาจารย์เอ้ยนี่ ครับจังบานเจ้าครับเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะครับ โอ้ผู้ใหญ่5โก ไปชิงชองอยู่ตัวนี้
เรียลังพอดมาเดินลูทอตามเพลาแลแล แม่เอาเกิดใจโอแตรมาเดาแลแลแตรพือมันระมิล บองปะโอนปูไป จอมทาคำอากจิลแต่ก็ใบก็มันเคยระมิล วิลวิลรัวแต่เกลียบ ถ้าเมียนบอลตรอบีตรอจงายรัวเต้าอ้อยบาน จุดปรีก็มันเคยคานเต้าอ้อยบานมันคานมาบอน แม่อ้อยเต้ากระใบ ตำแระตะคลูนเองกรุนพอถ้าดัลทางไอบอนก็บาดปีกรุนนุปันปีแบง แม่อ้อยสรังกระหม่อมเคยกมาทมอ้อยอยู่ประปวนขมากะจิลเธอกาทั้งวันเบอบานประปวนกาเวียปบา คลุนเนากันเล่า มันบากึดกรากึดยาบานประปวนตวียปบาเต้านายาเพสีมันครูน มาเดินโตนากีทักมาดกจิลบแบลง เจียดอากจิลแพง กีตาคลังแบลกมันก็มันทัง เติร์การเรียนตรามันจะเรียนกี่ชั่วสลังจีกมาทาอาจีอัสวังขมาดก็มันคังปรกขมาดกจิลแพง จิลแพ้คลางนะแมว ก็ได้กันน้องไพโรสาวนะเฮ้ย2011โมเมนเตนหายตัวจริงเสียงจริงแต่สเลงแหบแห้งได้ไหม โอ้ยสลายกระหม่อมเคยกมาทมอ้อยอยู่ประปวนขมากะจิลเธอกาทั้งวันเปิดบ้านประปวนคลายเวียปบา กลุนเนากะ ลังมันบาគិតកឡគិតយ៉ាបានប្រពន្ធទៅវាបបាទៅណាយាបើស៊ីមិនស្រួលបានមកទៅណាគីតាក្មាតកជីលបប្លែងជាតិអាកជីលផែគីថាខ្លាំងប្លែមកក៏មិនខឹងទើរការៀនត្រាចារៀនគេជួចលងជីខ្មាតាជីអត់ស្វងម៉ាត់ក៏មិនខឹងប្រកមហាតកជីលផែង ឲ្យបានផឹកបន្តិចសិនចឹងនេះ เลยร้องเพลงតិចតិចកជីលកជីលឲ្យស្ដាប់តែចុះ <laughs> ครับผมนะฮะก็ ทุกศิลปินก็หยิบยื่นความสุขเอาไปออกบนผู้ไปยายตาเนาะบาทเนาะมันทางแต่สไตล์กันตรึมสไตล์ลูกทุ่งเนาะบาทเนาะกับทีมงาน หนุ่มกันตรึมขวัญใจในกรอหมอความร้องตำเปครับตอนนี้วันนี้พิธีกรเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะเพราะว่ากระจูกันมาหลายงานแล้วนะฮะก็วันนี้ทั้งวันทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับต่อกันจนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็มีช่วงพักนิดหน่อยนะฮะประมาณวันสองวันเท่านั้นเองครับวันนี้ก็เลยเอาเช้าๆไปนิดหน่อย